นาลีนะ
ฮัลโหลจ้า
หักหลบไปเฉย ถ้าไม่มีผ้าเข้าบ้านเลย
เขาบอกให้ดูเลขฐานพระ
ขี่น่าอยู่กับรถ
เด็ก ตัวขนาดนี้
อ๋อวิ่งตัดหน้า
วิ่งไปแล้วก็
วิ่งกลับไปกลับมาอ่ะแล้วไงอีก
ครับ ผมเห็นแล้วผมก็ชะลอ
เออ
ชะลอแล้วแกก็วิ่งข้ามมาผมเหยียบเบรกเหยียบเบรกแกไปชนนี่ตรงราวกันหมาผมน่ะ
อ๋อเลย
แล้วแกก็ล้มลง
เลย เลยมาชนพระ
ผมมาหักหลบ
ลงเดี๋ยวเข้าบ้านเขาเนาะ
ครับ
โอ้ดีดีดีว่ามีพระอยู่นั่นน่ะ
รถมันหยุดพอดี
แล้วรถหนักเลยดิใช่ไหม
รถเบา
เหรอ
ไม่ได้มาเร็ว
วิ่ง เหรอ
ถ้ามาเร็วสงสัยเตลิดเข้าบ้านเขา
อืมขับรถไปไหนจากไหนมาไหนเนี่ย
มาจากลงปูนทานกจะไปอยุธยา
เออตีรถเปล่าไปอยุธยา
ไปเอาไอ้สินค้าถ่านหิน
อืมแล้วมาเจอเด็กตัดหน้า
ครับ
ทำให้เราเกือบดวงซวยเหมือนกันเนาะ
ครับ
ฮะ
ครับ